อืมเป็นไง
การอนุรักษ์ภูมิปัญญาไทยนะคะ สามารถทำได้โดยดังนี้ค่ะ หนึ่งค่ะ การอนุรักษ์ คือการอนุรักษ์ค่ะ โดยการปลูกฝังจิตสำนึกคนไทยค่ะ ให้อยู่ในภูมิปัญญาท้องถิ่นนั้นๆค่ะ โดยการส่งเสริมสเอ่อส่งเสริมสนับสนุน สนับสนุน สนับสนุน ภูมิปัญญาภูมิประเพณีภูมิปัญญาท้องถิ่นนั้นๆค่ะ
เอาเวลาขึ้นมาเลย
สองค่ะ การฟื้นฟู
ตอนนี้เลยไม่
การฟื้นฟูนะคะก็จะ
ยูทูบ
การฟื้น การฟื้นฟูค่ะ ก็จะเป็นการที่คัดสรรอ่าภูมิปัญญาที่หายไปแล้วก็หรือก็กำลังจะหายไปเนี่ยค่ะ ให้กลับให้นำกลับมาเห็นคุณค่า แล้วก็นำเห็นคุณค่าของภูมิปัญญาค่ะ แล้วก็สามค่ะ การพัฒนา การพัฒนานะคะ ก็จะเป็นการอ่า เป็นการพัฒนาภูมิปัญญาให้เปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัยค่ะ แล้วก็การสืบทอดภูมิปัญญานะคะ หนึ่งค่ะ การ ก็คือการ ก็คือการ
หน้าที่เท่าไหร่นะ
อย่างนี้ไม่มี
มีหน้าที่เท่าไหร่นะมีไหม
สามเจ็ดแล้วก็
หกหก
สามหกสามเจ็ด
สองเจ็ด
ก็คือ ก็คือ
กฎหมายไหมเนี่ยกฎหมายตัวไหม หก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 เจ็ด
ก็คืออ่ามันเป็นการปฏิบัติจริงในชีวิตประจำวันค่ะ
เออ
ก็คือ
เออ
หนึ่งค่ะ การสะสมประสบการณ์ก็ก็คือการสะสมประสบการณ์ตั้งแต่รุ่นพ่อแม่ยันรุ่นลูกค่ะ ก็เป็นพิธีกรรมที่สืบทอดกันไป
คอมเมนต์อะไรใช่ไหม คอมเมนต์ข้างล่าง
แล้วก็ สองค่ะ ก็คือการเล่าเรียน การเล่าเรียนเนี่ยค่ะก็จะมาจากการ อ่าหนังสือตำราแล้วก็การท่องจำสามค่ะ ก็คือความรับความรู้อิทธิพล จาก นอกค่ะ ก็อย่างเช่นนำวัตถุแล้วก็เทคโนโลยีต่างๆค่ะนำมาปรับใช้ในสังคม ค่ะประมาณนี้ค่ะ
อืม เป็นงานที่อะไร งานที่สิบสอง เอ ครับ ย่าผมหายไปไหนวะ ลง มาขึ้นมายังไงยังไงก็ไม่รอดหรอกมาสู้ๆมา อืมเรื่องไง ทักทายผู้ชมก่อนนะ อืมแค่นั้นแหละทักทักทายไปเลยขึ้นสอง
สวัสดีค่ะ
เลยครับ เหมือนเราอยู่กันสองคนนี่แหละ <laughs> ไม่ต่างกันหรอก
การอยู่ร่วมกันในสังคมนะคะ ได้แก่ หนึ่ง การเข้าใจตนเองและเข้าใจผู้อื่นค่ะ ก็คือการแคร์ความรู้สึกตัวเองแล้วก็แคร์ความรู้สึกของคนอื่นด้วย สองนะคะ การมีความรับผิดชอบ คือมีความรับผิดชอบ ในหน้าที่ของตนเองค่ะ แล้วก็สามนะคะ การมีวินัยในตนเองค่ะ คือการทำตามกฎระเบียบในสังคมนั้นๆค่ะ สี่นะคะ การช่วยเหลือผู้อื่นค่ะ คือการช่วยเหลือผู้อื่นเมื่อผู้อื่นต้องการความช่วยเหลือ ห้านะคะ การเสียสละต่อสังคมค่ะ คือการที่เราเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน ห้า เอ้ย หกนะคะ คือการมุ่งมั่นพัฒนาสังคมค่ะ คือการที่เรามีความมุ่งมั่นในการพัฒนาตนแล้วก็พัฒนาสังคมค่ะ ขอบคุณค่ะ
สิบเก้า สิบเก้านะ
สิบเก้า
ที่ ครับสิบเก้าอ่าจบแล้ว
ขอบคุณค่ะ